ก็จะได้ประมาณนี้นะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่วันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าจะได้สกินปืนถาวรแบบนี้ไปใช้กันแบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้สกินปืนถาวรแบบนี้ไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับก็เข้าไปชมคลิปกันเลยนะครับน้องๆไปเลย ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของสกินปืนเนาะไม่ว่าจะเป็นสกินปืนในเคมังกรสกาชมพูแล้วก็ XM8 ก็ยังมีนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเล่นเกมหรือว่าเพิ่งหัดเล่นเกมนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเอาโค้ดในช่องพี่ด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้พี่มีแจกโค้ดด้วยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าพี่จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาติดตามพี่เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับน้องๆที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเนาะเพราะว่าเวลาพี่อัพคลิปลงไปก็จะได้มีของหรือว่าจะได้รับคลิปหรือว่ารับโค้ดก่อนเพื่อนๆเขาเลยนะครับน้องๆเพราะว่าถ้ากดกระดิ่งไว้มันจะแจ้งเตือนนั่นเองนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนนะครับอยากได้นะครับอยากได้อะไรหรือว่าอยากได้ของอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับน้องๆอันไหนที่พี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นั่นเองนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าสกินปืนหรือว่าอะไรต่างๆมากมายนะครับอันไหนที่พี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นะครับน้องๆแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับน้องๆเพียงแต่น้องๆนะครับเข้ามาดูคลิปพี่นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ดูคลิปพี่นะครับให้ถึง 15,000 คนดูนะครับเท่านี้พี่ก็จะมีการสุ่มแจกตัวละคร A-Log 1ตัวนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากได้ตัวละคร A-Log 1ตัวนะครับหรือว่าเป็นตัวละครตัวอื่นก็ได้นะครับพี่ก็จะแจกให้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับเรื่องตัวละครนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับพี่ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับบางทีพี่ลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับน้องๆเพราะว่าช่วงนี้พี่อาจจะติดธุระนิดนึงนะครับเนาะเดี๋ยวพี่เสร็จธุระเดี๋ยวพี่จะมาอัพคลิปเหมือนเดิมแล้วก็มาแจกของหนักเหมือนเดิมนะครับน้องๆเพียงแต่น้องๆนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้พี่ก็ติดธุระเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะพยายามเคลียร์ธุระพี่ให้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็พี่จะมาแจกของหนักๆเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ก่อนที่จะไปแจกโค้ดหรือว่าเอาของนะครับน้องๆพี่ขอรายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนนะครับเพราะว่ากิจกรรมก็อัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับกิจกรรมก็มีหมดนะครับน้องๆแล้วก็สายเติมนะครับช่วงนี้ก็เสียเพชรเยอะมากนะครับเพราะว่ากิจกรรมสายเติมนะครับเข้ามาเยอะมากเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นกิจกรรมสายเติมแต่ไม่มีเพชรเล่นนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับอันไหนที่พี่แจกให้ได้พี่ก็จะแจกให้เหมือนพี่บอกนะครับน้องๆพี่ก็จะแจกเพชรให้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยมาอยู่กับกิจกรรมตัวแรกของเราวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็คือเป็นกิจกรรมแบบว่าจะว่ายังไงดีแบบว่ามันมีเซตนะครับน้องๆก็คือมีชุดเซตในนี้ด้วยนะครับมี4ชุดเนาะแล้วก็มี1 ice wall นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็เราสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้มันได้ด้วยนะครับเนาะตั้งแต่ 5% นะครับจนถึง 100% กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆสำหรับเปอร์เซ็นต์ที่จะ สุ่มนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับก็มีเพชรประมาณ 1,000 กว่าเพชรก็จะได้ซุดแล้วก็ได้ ice wall ด้วยนะครับเนาะสำหรับใครที่สนใจ ice wall แบบนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่น่าเล่นนะครับเพราะว่ามันใช้งบเพชรนะครับไม่หมดเท่าไหร่นะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับใช้งบประมาณ 1,000 กว่าเพชรก็เอาอยู่แล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้อยากรู้ว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับก็สามารถมาเล่นได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมต่อมาเลยนะครับก็เป็นกิจกรรมแจกกล่องปืนฟรี8วันนั่นเองนะครับน้องๆก็คือ80กล่องกันเลยทีเดียวนะครับเนาะวันนี้ก็เป็น skin ปืน M4 ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือ M4A1 นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นลายการ์ตูนตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นลายสีบัวตัวนี้นะครับเนาะก็อัตราการลั่น2นะครับน้องๆหรือว่าอัตราการยิง2นั่นเองนะครับเนาะก็ยิงเร็วขึ้นนั่นเองนะครับน้องๆสำหรับอัตราหรือว่าสถานะของมันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจ skin ปืนฟรีๆแบบนี้นะครับก็สามารถมาเล่นได้นะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือยุคฟาร์มานะครับจะกลับมาอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือพี่บอกคร่าวๆไว้เลยนะครับว่าฟาร์มาจะมีของแต่งเข้ามาด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ยกฟาร์มาของเรานะครับจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสายฟาร์มาเมื่อก่อนนะครับก็คือมันจะมียกฟาร์มากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เตรียมตัวซ้อมกันไว้เลยนะครับน้องๆแล้วก็เราก่อนที่เราจะไปเข้ายกฟาร์มานะครับน้องๆก็คือมีกิจกรรมตรงนี้นะครับเราสามารถไปสุ่มได้นะครับน้องๆในร้านค้าหรือว่า Lucky Royale นะครับ ก็คือใน Lucky Royale นะครับมันจะมี pin ตัวนี้อยู่นะครับน้องๆเราสามารถไปสุ่มนะครับได้เพียง1 pin เท่านั้นนะครับเราสามารถมาเลือกแลก skin ปืนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับน้องๆไม่ใช่แบบฟรีๆสิเราสามารถเลือกแลก skin ปืนตรงนี้ได้1 skin ปืนนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็น skin ปืนตัวไหนเราก็สามารถแลกได้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลย งั้นเราไปต่อที่กิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมต่อมาก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็คือเป็น M4A1 อีกแล้วนะครับน้องๆแต่ก็คือแบบว่าเนาะเพราะว่ากิจกรรมตรงนี้นะครับน้องๆมันเคยเข้ามาแล้วนะครับก็คือ M4A1 ตัวนี้นะครับเข้ามาใน Lucky Royale นะครับแต่เขาเอากลับมาขายครั้งหนึ่งนะครับน้องๆก็คือเป็นรูปแบบการสุ่มโคเคนนั่นเองนะครับเนาะส่วนโคเคนนะครับก็อยู่ใน Lucky Royale เอ้ยไม่ใช่สิส่วนโคเคนนะครับก็อยู่ในร้านค้านะครับแล้วก็เข้าไปตรงกล่องแล้วก็สามารถไปซื้อได้นะครับน้องๆกล่องหนึ่งอยู่ที่25 เพชรเท่านั้นนะครับในนี้ก็มีหลากหลายมากมายนะครับน้องๆก็คือมี skin ระเบิดด้วยแล้วก็มี skin อะไรต่างๆมากมายนะครับน้องๆมีสเก็ตบอร์ดแล้วก็มีชุดหรือว่าตัวละครด้วยนะครับน้องๆในนี้ด้วยนะครับเนาะก็อย่าลืมไปเล่นกันได้นะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าใครที่เป็นสาย M4 นะครับก็สามารถไปเล่นได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เอาโคเคนตรงนี้นะครับมาแลกได้ตามปกติเลยนะครับเนาะก็กล่องสุ่มอยู่ที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับใครที่อยากได้ก็เข้าไปสุ่มในร้านค้านะครับน้องๆเพราะว่าในกล่องตัวนี้นะครับก็เอาใจสาย skin ระเบิดนั่นเองนะครับเนาะใครที่ชอบระเบิดนะครับหรือว่าใครที่ชอบ M4A1 ตัวนี้นะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับน้องๆเพราะว่า กล่องตัวนี้ก็เอาใจทางด้านของใครที่แบบว่าสุ่มไม่ทันเมื่อก่อนนั่นเองนะครับเนาะก็เอากลับมาขายอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับงั้นมาต่อที่กิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือในส่วนกิจกรรมต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของแฟชั่นกันบ้างนะครับใครที่เป็นสายแฟชั่นนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้มีชุดแฟชั่นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆส่วนกล่องสุ่มก็เหมือนเดิมนะครับเข้าไปตรงร้านค้าแล้วก็เข้าไปตรงกล่องแล้วก็จะสุ่มได้เลยนะครับน้องๆกล่องหนึ่งอยู่ที่25เพชรเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับใครที่เล่น Free Fire อยู่แล้วก็น่าจะรู้ดีนะครับน้องๆ กิจกรรมตัวนี้ก็เข้ามานานพอสมควรแล้วนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมเหมือนกันนะครับก็เป็นกิจกรรมแฟชั่นเหมือนกันนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมแฟชั่นผู้ชายนั่นเองนะครับเนาะใครที่เล่นตัวละครผู้ชายอยู่แล้วนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้มีแต่ชุดผู้ชายนั่นเองนะครับเนาะมีแต่ของแรงๆของผู้ชายนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นกิจกรรมแบบนี้นะครับก็สามารถเข้าไปสุ่มในร้านค้าแล้วก็เอาโคเคนในร้านค้านะครับมาแลกตรงนี้ได้ตามปกติเลยนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมแบบนี้นะครับก็คุ้มนะครับน้องๆเพราะว่ามันใช้เพชรไม่เยอะนะครับถ้าเราดวงดีนิดนึงก็อาจจะได้ถึง2ชุดหรือว่า3ชุดกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากได้อะไรก็สามารถไปสุ่มในร้านค้าแล้วก็มา สุ่มตรงนี้นะครับน้องๆก็คือไปสุ่มในร้านค้าแล้วก็มาแลกตรงนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสุ่มในร้านค้าแล้วก็มาแลกตรงนี้นะครับแต่ถ้าไม่อยากแลกตรงนี้นะครับก็สามารถไปแลกในร้านค้าได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าใครที่เป็นสายซุดหรือว่าสายแฟชั่นนะครับกิจกรรมพวกนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับน้องๆเพราะว่ามันจะมีเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองนะครับเนาะก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมแบบนี้นะครับเข้ามาเยอะพอสมควรนั่นเองนะครับแล้วก็มาถึงแล้วนะครับน้องๆตอนที่พี่จะแจกโค้ดนะครับใครที่รอเอาโค้ดมานะครับก็มาถึงแล้วนะครับเนาะพี่จะมาแจกโค้ดแล้วนะครับน้องๆก็อย่างพี่บอกต้นคลิปนะครับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ AK มังกรสกาชมพูแล้วก็ XM8 ก็ยังมีนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับในนั้นก็มีหลากหลายมากมายสกินปืนนั่นเองนะครับน้องๆมันจะสุ่มให้เรานั่นเองนะครับน้องใครที่รอโค้ดหรือว่าใครที่เป็นสายฟรีอยากเล่นสกินปืนแรงๆนะครับก็เอาโค้ดตัวนี้ไปใส่ได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนโค้ดนะครับใครที่ดูไม่ทันก็แคปหน้าจอหรือว่าจดใส่โน้ตไว้ได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าโค้ดตัวนี้นะครับสามารถเติมได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องๆมันไม่จำกัดนั่นเองนะครับเนาะคนหนึ่งเติมได้1ครั้งนะครับหรือว่า1 ID เติมได้1ครั้งนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เอาไปใส่กันได้นะครับทุกสัปดาห์มันจะมีนะครับน้องๆก็คือ1สัปดาห์จะมี1โค้ดนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็หลายๆคนถามมานะครับว่าเมื่อใส่โค้ดแล้วมันไม่เข้ากล่องข้อความนะครับน้องๆก็คือโค้ดนะครับมันจะไม่เข้ากล่องข้อความนะครับมันจะเข้าในตรงแต่งตัวนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเข้ามาตรงแต่งตัวนะครับแล้วก็คลิกเข้ามาตรงกล่องนะครับน้องๆก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนโค้ดนะครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ในนี้ก็เหมือนพี่บอกนะครับก็จะมีสกินปืนแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับมีแต่สกินปืนที่นัก stream เขาเล่นกันแล้วก็นัก cast เกมเขาเล่นกันนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่อยากได้โค้ดแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่พี่บอกเรื่องนึงนะครับโค้ดตัวนี้นะครับน้องๆมันก็จะเป็นสกินปืนเศร้า3วันนั่นเองนะครับเนาะหลายๆคนมาว่าพี่อย่างงู้นอย่างนี้นะครับว่า มันไม่ได้ถาวรอย่างนู้นอย่างนี้นะครับก็คือพี่บอกแล้วนะครับมันไม่ได้ถาวรนะครับน้องๆก็คือมันเป็นสกินปืนเศร้า3วันนั่นเองนะครับน้องๆใครที่อยากได้ไปเล่น3วันก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเนาะใครที่ไม่มีสกินปืนเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็มารายงานกิจกรรมด้วยแล้วก็มาแจกโค้ดด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้นะครับน้องๆถ้าถึง 15,000 คนดูนะครับพี่ก็จะแจกตัวละคร A หลอก1ตัวด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆก็คือพี่ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย